อะไรก็แล้วแต่คุณนะคะว่าคนที่คุณนะคะเห็นที่ครั้งแรกที่คุณมาโหลดนะสามารถถามเขาได้ ทีนี้ใครโหลดมาแล้วยังไม่รู้ตัวเองก็ใหม่ใช่ไหมสวัสดีค่ะพี่หงโยก พี่หงโยกโหลดมาทัน ได้นะคะ ได้โหลดมาบ้างหรือยังโหลดฟรีนะคะ โหลดแล้วก็ลงทะเบียนถ้าไม่ได้ก็จิ้มไปได้เลยนะ ยินดีนะคะ ทุกคนก็ไปรับได้เลย เพราะหลายคนอ่ะไปทักผิดที่ผิดทางนะคะ พอไปทักผิดที่ผิดทางอะค่ะเราก็ไม่รู้ว่าไปคุยกับใครก็ไม่รู้จริงไหมคะ เขารู้จริงหรือไม่รู้จริงเราไม่รู้ สามารถเข้าไปเรียนรู้ในบ้านสีฟ้าได้นะ Facebook อะค่ะ ก็เข้าไปดูนะคะ พี่หงหยกจิ้มไปโหลดได้เลยนะคะ โหลดฟรีแล้วก็รับฟรีได้ค่ะ เราชอบก็ไปต่อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าบริษัทให้กระแตมาช่วยโปรโมทแอปอยู่แล้ว บริษัทอยากให้ทุกคนอะโหลดแอปทุก